สกาดิผลงานเธอยอดเยี่ยมมาก ช่วยเขียน เป็นไปไม่ได้นะผู้บุกรุกงั้นเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้นะ ความรู้สึกนี้ไม่น่าเป็นไปได้นี่นา ก็รู้อยู่นะว่าประสาทสัมผัสของเธอน่ะ ฉันดีใจนะที่เธอจำเพลงของเราได้ หัวหน้าของกลุ่มที่สอง กาเดียโรดไอแลนด์ประคองอาการของสเปกเตอร์อยู่นะ คุณคิดจะทำอะไรกันแน่ พวกเธออยู่บนบกนานแค่ไหนแล้ว แต่ก็นะ ผู้ล่ามีสิทธิ์ที่จะเลือกล่า พักผ่อนเดอะสกาดิ เนชาเอเลเวนาโตเซวายา อุนาซิลนาเอนาเดซา เมืองซอวินเหรอ กาเดีย คุณโฮเซ เธอเปลี่ยนไปนะดิดิ คุณโฮเซ ฉันขอถามเกี่ยวกับเมืองที่อบอวลไปด้วยกลิ่นเกลือหน่อยสิ เมืองซอวินใช่ไหม ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธออยากไปทำอะไรที่นั่น แต่ที่นั่นน่ะว่างเปล่า จะว่าไปมีแผนที่หรือเปล่า ไม่ ฉันให้ แต่ขออะไรอย่างหนึ่งนะ อย่าตายนะ สกาดิปลอมตัวเป็นนักกวีพเนจร ผู้คนในเมืองเซาวินสภาพชีวิตย่ำแย่ ผอมแห้งหนังหุ้มกระดูก และไม่มีใครอยากพูดคุยกับผู้มาเยือนหน้าใหม่ สกาดิถูกฉกสร้อย ชายคนนั้นวิ่งไปยังกับดักที่เตรียมไว้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่เรียกเหงื่อเธอเลยแม้แต่น้อย แอนนิต้าเข้ามาขอโทษสกาดิและยื่นสร้อยเธอคืน โดยขอโทษว่าที่พวกเขาทำไปเพราะหิว และสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว สกาดิรับสร้อยเธอคืนมา และอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ เธอต้องการคนนำทาง คนท้องถิ่น ไกด์ในเมืองนี้ ขอโทษแทนพวกเขาจริงนะ พอดีเลย ฉันอยากรู้เรื่องจากเหล่านี้น่ะ ฉันกำลังตามหาคุณอยู่ เธอช่วยเป็นไกด์ของฉันให้ได้ไหม ได้ ว่าแต่สัมภาระลุงลังคืออะไรหรอ แซกโซโฟนอ่ะ ฮ่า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 ไม่มีใครสนใจเลย ลองไปหาคุณยายเพชรซ่ากันไหม คุณยายอาจจะรู้อะไรก็ได้นะ โอ้ ทำไมกัน ทำไมท่านถึงส่งสัตว์ประหลาดมา มันจะกินฉันแล้วท่านบาทหลวงช่วยยายด้วยช่วยยายด้วย
ใจเย็นก่อนยายเดี๋ยวพาเข้าบ้านนะ ขอโทษแทนคุณยายด้วยนะ จริงๆแล้วที่นี่ก็มีกฎอยู่นะ ฮะ บาทหลวงท่านกล่าวไว้ว่า ถ้าเกิดอยากมีชีวิตอยู่ พวกเราควรรักกันมากขึ้น ความรักจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และไม่มีสิ่งใดทำลายรักแห่งเราได้ ท่านบาทหลวงชาวไอเบเนียบอกไว้ คนนอกเหรอ ท่านเป็นคนที่น่านับถือนะ ท่านอยู่สงครามกลางเมือง และนานๆทีก็อาจสดๆมาแบ่งด้วยนะ ฉันอยากจะเจอหลวงพ่อท่านหน่อยนะ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นานแล้วนะ เขาไม่ออกมาเลย อาหารก็ อ๋อ ลูกแกะหลงทาง ขอให้แสงของพระผู้เป็นเจ้านำทาง สเปกเตอร์อยู่ที่ไหน มีเพียงพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นแหละ ที่ประสงค์สิ่งใด พระผู้เป็นเจ้าย่อมอุทิศตนไถ่บาป แม้แต่ท่านที่บาปหนา พระผู้เป็นเจ้าย่อมรับฟังและไถ่บาป ไม่ขอบคุณ งานของเราคงไปไกลกว่านี้ถ้ามึงหุบปาก ขอบคุณ ลูกแกะหลงทางมาถึงอาณาเขตของพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้าทรงไม่นำทางลูกแกะ ลูกแกะหลงทางจะทรงประจักษ์กับพระผู้เป็นเจ้าเอง ไม่มีอาหารขายเลยนะ เขาบอกแล้วไง ฉันขอตัวแป๊บหนึ่งนะ สกาดิกระโดดข้ามเมืองในชั่วพริบตาไปยังหน้าผา และทิ้งพินลงดูว่าชาวเมืองกลัวอะไร ชาวประมงที่เห็นเหตุการณ์มาห้ามสกาดิด้วยความเป็นห่วง แต่กลับถูกสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลดักโจมตี โชคดีที่เธอช่วยทั้งสองได้ทัน และพากลับเมือง เธอกลับมาแล้วพบว่าน้ำทะเลลดระดับลง ชาวบ้านรวมตัวกันเก็บเปลือกหอยโดยกล่าวว่า ถ้าใครเก็บได้เปลือกหอยสีแดงไพลิน จะได้โอกาสรับชีวิตใหม่ ส่วนคนที่ยังอยู่ก็จะได้อาหารเป็นการตอบแทน พิธีกรรมถูกขัดโดยผู้ตรวจการแผ่นดินสาวนามว่าไอรินี เธอบอกชาวเมืองว่ากำลังทำผิดในข้อหาพยายามฆ่า มันแน่นอนอยู่แล้วที่คนคนนั้นจะไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้ ชาวเมืองตอบกลับแม่ชีสาวว่า สิ่งที่รออยู่ไม่ใช่ความตาย แต่หากเป็นตัวพระผู้เป็นเจ้าเองตั้งหาก ก่อนจะเดินลงหายไปในท้องทะเล แม้ไอรินีพยายามชักดาบจ่อให้หยุดแล้ว แต่ก็ช่วยไว้ไม่ได้ ก่อนจากไป เธอสาบานว่าจะหาต้นตอแห่งความบ้าคลั่งนี้ และหยุดลงให้ได้ คืนนี้พักกันก่อนเถอะ ทำไมเธอถึงช่วยฉันล่ะไอนิต้า ไม่รู้สิ คงเพราะถูกชะตามั้ง ฉันไม่อยากให้เธอหลงทางเหมือนคุณยายเพสท่าหรอมั้ง ไอรินี่เข้าโจมตีสกาดิ เพราะคิดว่าสกาดิคือต้นตอของเรื่องวุ่นวายเหล่านี้ และตามที่เธอคาดไว้ เธอไม่สามารถสู้แรงของชาวไอกิสได้เลย แม้ว่าสกาดิจะปัดป้อง เธอก็ไม่สามารถฝากรอยกระสุนไว้ได้เลย นอกจากเสื้อเดรสสีแดงของเธอ แสงจ้าลอยผ่านบานประตู หลวงพ่อมาถึงแล้ว กระสุนฝังร่างสกาดิ เธอพยายามหนีไปพร้อมกับอนิต้า ไอรินี่วิ่งไล่ล่าก่อนที่เธอจะผิดงาน สกาดิดึงเธอมาซ่อนไว้ข้างหลัง ก่อนบอกว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้กำลังตามหาตัวเธอ ก่อนที่ไอรินี่จับต้นชนปลาย สกาดิก็หายตัวไปแล้ว บุตรแห่งพระผู้เป็นเจ้า ช่างเป็นตัวตนที่บริสุทธิ์ บริสุทธิ์กว่าพวกเราที่บาปหนานักกาเดีย บุตรแห่งท่านร่าเริงและตื่นเต้น ที่มีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า พวกเขาต้องการขึ้นมาพบญาติๆของเรา สกาดีหนีไปพางจัดการกับปลายความโกลาหลไปพาง เธอสะพายกระเป๋าที่ใส่ดาบไปข้างหลัง ในขณะเดียวกัน ชาวเมืองก็ออกมากินซากศพที่จัดการลงไป สกาดีบอกอานิต้าว่าเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้มันตามกลิ่นเลือดของเธอ พวกมันสามารถเปลี่ยนรูปร่างดังใจนึกเพื่อจัดการเป้าหมาย นี่ พวกคุณยังเป็นคนกันอยู่หรือเปล่า ปล่อยพวกเขาไปเถอะอานิต้า พวกเขาก็อยากมีชีวิตรอด รีบไปกันเถอะ ใจกลางดึก ผู้ชายที่พบเปลือกหอยสีแดงไพลิน พบพินของสกาดิ สกาดิหลับฝันว่าเธอถูกน้ำมนต์ดึงเธอลงไป ความรู้สึกที่แสนอบอุ่น เล่าพ้นที่คุ้นเคยกุมมือไว้ เธอร้องเพลงออกมาที่เต็มเสียงอีกครั้ง เธอตื่นขึ้น อนิต้ากุมมือเธอ เธอร้องเพลงกล่อมเธอจากฝันร้าย สกาดิที่ยังไม่สติดี เธอร้องหาแม่และโอดครวญ เธอเห็นหน้าสัตว์ร้าย ก่อนสะบัดมือเต็มแรง จนเธอหลุดจากภวังค์ โอ้ย นี่เธอจะฆ่าฉันหรือไงสกาดิ ถ้าฉันจะฆ่าเธอฉันทำไปนานแล้ว เธอไม่ทำหรอก อย่างเธอจะไปรู้อะไร นี่ รอก่อนสิ ตามทันสักที ฉันคงอยู่กับเธอไม่ได้แล้วอนิต้า พวกสัตว์ร้ายมาล่าหัวฉัน ผู้คนจะล้มตาย และสาปแช่งฉันเหมือนอย่างเคย เธอไม่กลัวสัตว์ประหลาดอย่างฉันเหรอ คนโกหก ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเธอเป็นสัตว์ประหลาด ฉันก็เคยสงสัยนะ เพราะว่าเธอมาจากโลกภายนอก แต่แววตาของเธอมันบอกฉันว่าชีวิตนั้นเกือบไปแล้ว เห็นไหม สัตว์ประหลาดที่ไหนก็ช่วยชีวิตคนกันเนี่ย <laughs> กลับบ้านกัน พ่อกลับไปเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง สัญญานะ ผู้ตรวจการไปเรื่องสองแอบมองพฤติกรรมแบบลับๆ ผู้คนที่นี่แลกเปลี่ยนชีวิตคนกับอาหาร บาทหลวงกล่าวว่า สัตว์ประหลาดตัวนั้นคือคนเมื่อวานที่ลงทะเลไป ไอรินี่คิดถึงเรื่องที่ได้ยินเมื่อวาน เธอต้องการช่วยเหลือผู้คนจากใจจริง หลวงพ่อเห็นด้วย ก่อนที่จะถามเพื่อความแน่ใจว่า เธอควรเริ่มตั้งคำถามกับทางโบสถ์ได้แล้ว การกระทำหลังจากนี้ไม่ทางย้อนกลับนะ
คนที่ได้เปลือกหอยสีแดงไพลินก่อนจะไป เขาคืนพิณของสกาดิ ก่อนที่เธอจะเริ่มร้องบรรเลงเพลง ทิ้งบาทไว้ไว้ข้างหลัง เขาเลือกเดินหน้าต่อไป ฮูล่าย่างกายไป ย่างกายไปในแผ่นดิน เสียงเพลงปลุกลมร่วมในหมู่ผู้ฟัง อานิต้าที่เพิ่งเข้ามาก็สงสัยว่า พวกเขาเข้าใจที่สกาดิร้องหรือเปล่า เสียงเกลียวคลื่นโหมกระหน่ำ ผู้คนในเมืองก็รู้กันว่า อาหารได้มาถึงแล้ว ชายฝั่งที่เต็มด้วยอาหารสดๆ ชาวบ้านกินกันจนอิ่มท้อง กาเดียและบาทหลวงเข้ามาทักทายผู้คน บาทหลวงเริ่มแสดงคำสอน นี่แค่คำสอนของพระผู้เป็นเจ้าแค่นี้ช่วยอะไรได้งั้นเหรอ พระผู้เป็นเจ้าทรงโอบอ้อมอารีชาวเมืองใจจริง ท่านทรงหวังว่าจะเยียวยาปากท้องเหมือนกับที่เราเชื่อและรักในท่าน แผ่นดินจะสูญสลายมหาสมุทรพร้อมโอบอ้อมอารี พระผู้เป็นเจ้าทรงพร้อมชี้นำลูกแกะหลงทางทั้งหลาย สกาดิตามแอนิต้าไปยังชายฝั่งเพื่อเริ่มเก็บอาหาร กาเดียและดีดีสบตากัน ถึงพบตัวเธอแล้วไม่ได้ตอบคำถามเลยได้งั้นเหรอดีดีผู้ล่านะไม่สนวิธีการหรอกผู้ผลลัพธ์ที่ออกมาดูดี เธอมาทำอะไรที่นี่กันแน่ บาทหลวงยิ้มให้ก่อนจะแสดงท่าทางและเจอกันในโบสถ์ สกาดิรับรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าทั้งสองไม่ได้ร่วมมือกัน แค่มีผลประโยชน์ร่วมกันงั้นเหรอ สกาดี สกาดี คิดก่อนว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ ตลอดมา ฉันเป็น Abyss Hunter นี่นา สกาดิกระโดดลงไปในมหาสมุทร มุ่งตรงไปยังโบสถ์ ผู้ตรวจการแผ่นดินทั้งสองเริ่มติดตั้งระเบิด ผลที่ตามมาจะทำให้เมืองหายไปเกือบครึ่ง หลวงพ่อ ลูกขอไปเรื่องของผู้คนเลยได้ไหม ถ้ามันกลายเป็นสัตว์ร้ายล่ะ หนูจัดการให้ค่ะ เธอหนักแน่นที่ช่วยเหลือคนเหล่านี้หรือเปล่า หนูไม่รู้ นี่ฟังนะ ถ้าช่วยสัตว์ร้ายมาหนึ่ง แต่คนตายทำตายเป็น10มันก็ไม่ต่างกันหรอกนะ ที่สัตว์ส่วนน้อยไปที่ส่วนมาก หนูรู้ นั่นไม่ใช่ฉันถาม ฉันถามว่าเธอพร้อมรับผลที่ตามมาหรือเปล่า พร้อมค่ะ ดีงั้นไม่ช่วยคนเหล่านั้นซะ
ยังมาพร้อมบรรยากาศน่าขนลุกเหมือนเคยเลยนะคิริ ยินดีต้อนรับสู่อาณาเขตของพระผู้เป็นเจ้า เข้ามาสิเข้ามา รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมกาเดีย ฉันไม่แน่ใจว่าใช่เธอจริงๆหรือเปล่ากาเดีย เพื่อนพ่อก็อยากเจอเธอเหมือนกัน ทั้งสามมุ่งหน้าลงลึกไปในมหาวิหาร จนพบร่างสเปกเตอร์ถูกทดลองอยู่ บาทหลวงกล่าวว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งในศาสนจักรแห่งห้วงสมุทร และพูดเยาะเย้ยว่า เธอก็ไม่ต่างอะไรชาวเมืองเซาวิน ที่โง่พอมาถวายตัวเป็นสัตว์ทดลอง ความลับต่างๆนานาของ Abyss Hunter ถูกเปิดออก แม้ว่ามีลูกแกะเพิ่มมาอีกหนึ่ง แต่ก็ไม่อาจหยุดประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าได้ กาเดียหันออกไปทางบาทหลวงทันใด แต่เธอก็ถูกแทงและหยุดด้วยทูตสวรรค์ซีบอน พี่น้องเอ๋ยยายจึงหันคมเขี้ยวเข้าหากัน เหล่าสหายกล่าวตน Abyss Hunter กำพืชเจ้าเหล่านั้นไม่อาจต่างจากตัวเรา พี่น้องสรรเสริญกลิ่นเลือดแสนหอมหวานยายเจ้าจับดาบฆ่าฟันพี่น้องผู้พ้องเจ้าล่ะ เจ้าเองไม่ใช่เหรอสหาย พี่น้องพ้องเรา บ้านเมืองถูกเผา พี่น้องถูกฆ่า โดยใครหาไม่ได้ ไอกิสผู้ป่าเถื่อน โอ้การโป้ปดตัวเรานั้นไม่อาจเข้าใจได้สหาย ฟังเรามิเป็นสอง พี่น้องเราสายเลือดสมุทรขับเคี่ยวหลังเลือดกับชาวไอกิสคนานัง สัตว์ประหลาดเฉกเช่นเราไม่มีบ้านให้หวนหา ไอกิสตัวร้ายเผาทำลายบ้านเรา สกาดิเอ๋ยเจ้าไม่อาจผิดบาปต่อสิ่งใด อดีตที่เจ้าทำไปเพื่อการรอคอย บาปที่เจ้าสังหารพระเจ้าแห่งเรานั้น ตัวเราและเจ้าต่างแบกรับมัน ความทรมานต่อบาปจะเป็นนิรันดร์ หนุ่มหูน่ะสกาดิเธอไม่เหมือนพวกมันอย่าไปฟังมันนะ พวกมันไร้ความรู้สึก ไม่รู้ความเจ็บปวดที่เราแบกรับไว้หรอก ฆ่าพวกมันสิ เราไม่อาจทำร้ายญาติแห่งเราได้ งั้นตายไปมึง ซีบอนถูกแทงล่วงหล่น บาทหลวงเม้งแตกก่อนจะขู่ว่าจะฆ่าให้หมดเลย นี่ลืมฉันไปแล้วงั้นเหรอ สกาดิเปิดกระเป๋า ข้างในมีเลื่อยและดาบเก็บไว้ เธอโยนเลื่อยคู่ใจไปยังสเปกเตอร์ เธอแทงมือออกมาจากเมือกและเฉือนบาทหลวง แต่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นซีบอนเต็มตัวแล้ว วิหารเริ่มพังทลายลง ไม่มีใครสู้นักล่าใต้น้ำได้ บาทหลวงไล่ตามทั้งสามด้วยระยาง แต่ก็ชะงักทันใด เขาหยุดพัฒนาการแล้ว เขากำลังจะตาย เขาเริ่มหดหนวดกลับรัง แต่ทั้งสามก็สวนกลับ นี่กาเดีย เราถูกไอกิสเขี่ยทิ้งหรือเปล่า มันต้องไม่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอดิดิ <laughs> มอนทิส ระเบิดมาทิ้งซะ โบสถ์พังทลายลง ฝังร่างบาทหลวงและความลับซีบอนไปตลอดกาล ขอบคุณที่ช่วยเรานะคิริ หลายเมืองในการดูแลของเรากลายเป็นซากไปแล้ว เกรซไซเลนงั้นเหรอ แต่ขอบคุณนะ แต่พวกเธอคนหนึ่งต้องไปกับฉัน ฉันไปเอง คิริ อะไรกัน ไปไม่บอกแบบนี้ ถ้าคนที่ไม่อยากสู้เขาไม่บอกฉัน ฉันก็เป็นห่วงแย่ ฉันไม่คิดว่าเธอจะมา สกายดีกลับไปบอกลานิต้า และสัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้ง <sighs> ฉันต้องรีบหาเรือนั่นให้เจอ ก่อนที่เวลาของฉันจะหมดไป